สบายดีสบายดีคือเก่า
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเด้อ
กินข้าวนำกันปะลุง
แซ่บๆได้ต้มเป็ดได้พี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดนี้นะ พี่น้องเคยกินอยู่บ่มาเด้อ
ต้มเป็ด
น้องพระองค์น้อง
น้องพระองค์น่ะมีแต่กินอย่างเดียวเด้อ
อื้อหือ น่ารับประทานมากปะลุง แต่แซ่บอีหลี
ให้ก็เบื่อต้มเป็ดมาเนาะเอาพ่อแม่ก็บ่อยากเนาะ
พ่อใหญ่
เฉยๆนี่
ตำดินก็ปวดดินสองมื้อเนาะยังบ่แล้วเนาะ
บัดเมื่อคืนนี่นะตำบักหุ่งกันยังกิน
พ่อบ่าวหมู่แล้วก็อ้าวปะลุงพู้นแหละ มาเผาน้องชาย
อืม
เอาคันกลางคืนแล้วเราบ่กินสุก
แม่นเลยนะ
คันกลางเว้นแหละเออคุณต่างกันได้
เมื่อคืนนี่โอ้ยตำหุงมันเผ็ดสมโพด
เมื่อคืนนี่บ่
เผ็ดทั้งสม
โอ้
ใครเป็นผู้เห็ด
อืม
เผ็ดแล้วมันก็บ่แซ่บ สมแล้วก็ได้
นี่คือบ่มากิน
มียาสวย
ท่านได้ช่วยนาคุณมากินได้
สวยแล้วดิ คือว่าชวนแล้วได้ดาว
ทางนี้ก็ยังบ่ทันสวยคือกัน
ท่านช่วยกันกินข้าวก็ได้พี่น้องเลย
เพื่อนคือปีซ้ำเนี่ยไปกินปลาไม่น้องเนี่ย
ป้าไปใช้ลุง
อยู่เพื่อน
รักบ่มาเนาะ
ลำซองนี่กับเมื่อย
อะไรเพื่อนอะไร อืม
เดี๋ยวเฒ่าก็ค้างไว้อยู่หั่นแหล้ว
เอาคืออีพ่ออั่นไปขายเป็ดให้ เรือนนั่นน่ะหลาย จนกินบ่ได้
หลายปีบ่
ไก่ตัว
ไก่มันหลายปี
ไก่เฒ่า
แหนส่ำแหนเห็ดกระด้างว่าซั้น
ไปตูน
ไก่ตัวนั้นบ่แม่นเกิดแต่เราแต่ยังน้อยพู้นบ่
แต่แม่
มีอยู่สิบกว่าปีเนาะพ่อ ไก่มีอยู่สิบกว่าปีปะลุงเอ้ย
ใคร ใครเป็นผู้ตำน่ะ อืม
ลูกดูอีน่ะ
ป๊า
มาก
ด ต้มเป็ดบ้านเรา
ต้มเป็ด
คักอีหลี น้ำมันเนาะ
เนี่ย
คือสิแม่นรถแม่นโรงเรือนบ่นี่ เต็มรถดีเดะตัวนี้
ร้อยแล้ว เออ นั่นแหละเขาเอาไปแล้วบอก
ยามไหนระเบิดไปไหม
ถือโลด ไปบ่
บ่ได้เลยว่ะ ว่าจะเอาออกพี่แล้วแบบ ไปได้ถังเลยหรือ
ยังเด่นลงไปยังระเบิดมันรอถ่ายอยู่
ยานัน
อีโมโลนี่ลื่นลื่นโมเล่สองเดือนกูได้
หกชนะเลย
บ่
ตัวเกิดเดือนห้า
อืมแม่น
อีดำนี่เกิดเดือนหกดำทุ่มนี่เด้
อืมอืมปีเดียวกัน
อืมอีแหล่เกิดเดือนเจ็ด
ไอ้คนคือบอกกินเนื้อมาเด้อ
เอาเอาเอา บ่าวขวัญก็กินมันแต่อยู่เฮือนปะลุงเอ้ย หาก็กิน น้ำเฮลูบอยไป บ่ค่อยอยู่ดีมีแฮงปะลุงเอ้ยเฮาก็ได้ เจ็บเอาแน่ๆในกระต้นกระโตนั่นแหละ
อ๋อโต สิไปกินเบิด
ปารีเพิ่นว่าสั่งให้กินให้เบิดเลยว่าซั่น สามคนให้กินให้เบิดสองถ้วย
มาใช้
อืม ข้างแต่เมื่อคืนนี่บ่นี่
เอารถมีตากระตาใส่หมองหมองเนาะ
แต่เมื่อคืนนี่ปะลุงเอ้ย บ่ได้พับตาเลยเนาะ
อืมนั่นก็
เอ็นตาบ่หรือจั่งใด
มันก็ใครเนี่ยหน่อยนึง มันก็ว่าดอกอืม
ทางใดศพหาบ่มีสีบ่มีสันจักดิ
สุกไหลบ่
ศพแหล่
มามาเอามากินของมา
เอาบ่ได้
น้ำของกินเขามันกินกาแฟบ่
อืมอืมอืม
เพิ่นเป็นมานี่ก็สิบกว่าปีแล้วปะลุงเอ้ย แต่เข้าโรงเรียนของ ป.ห้า พู้นแหละเริ่มเป็นแรกๆเป็นแรกก็คือว่าลมชักปะลุง เพิ่นชักแต่ก่อน แต่ก็สิอาการบ่ค่อยแรง
นี่นี่นักแห้งแล้ว
ชัก วันพระวันหยังนี่สิชัก แก่โตขึ้นแก่โตขึ้นบัดนี้โอ้ยปะลุงเอ้ย ชักดู๋ บัดนี้ มันชักดู๋เกินไปมันเฮ็ดให้เราเมื่อยเนาะ มันเมื่อยเดะคนชัก
มันโซ่เลย
มันต้านบ่ไหวมันเลย ป่วยไปเลยปะลุงเอ้ย บ่แม่นว่าเป็นมาแต่กำเนิดดอก เราก็เป็นหว่างเรียน ป.ห้า เนาะพ่อ
อืม
เป็นประมาณ
เฮ็ดปห้าถึงมสาม
สิบปีนั่นแหละ ป.ห้า
ถึงมสาม
ป.สามบ่ ฮะฮะ
ถึงมสามมสาม
เออ
จบมสามเป็นแต่ปห้า
เออ เป็นแต่ ป.
เป็นบ่แห้ง
ห้า ช่วงอัน
มันมีแต่มันให้ธรรมดามันแล้วมันมีไปมีเป็นใหญ่มานำตอนมันเป็นมันมันสิสากนี้อยู่มสามสิ
แม่น เออ
เราเรียนมันเป็น
จนเบิดไปโรงเรียน เพิ่นก็เรียนฮอดห้อง ม.สาม ป่ะลุงเอ้ยก็เรียนต่อไปบ่ได้ เนื่องจากว่ามันเกิดอาการแบบสักดูเนาะ แล้วก็บ่อยากให้เพิ่นขี่รถหั้นแหละ ย้านมันผิดผิดพลาดๆไปแบบว่า
มันมาเป็นก็เริ่มใหญ่มสามขึ้นมา
ไปสักนำทางเนาะ มันอันตราย แล้วก็ให้ออกจากโรงเรียนป่ะลุงเอ้ย แล้วก็ป่วยมาเลยบาดนี้
ตกมาปีนี้ป่วยแห้งบาดนี้
ถ้าเพิ่นป่วยยามใดน่ะสิบ่ได้รู้สึกตัวดอกป่ะลุง สิลอยไปเลย ไปหาแพทย์หาหมอมาก็บ่ดี บ่อนใดเพิ่นว่าดีก็ไปเบิด แต่ก็ยังบ่ดี เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาว่า คือบ่เอาไปเบิ่งฝั่งไทยเบิ่งว่า โอ้ย อยากเอาไปหั้นแหละป่ะลุงเอ้ยมันหั้กไปบ่ได้ยากนำโควิดนั่นแหละ สถานการณ์อันนี้ไผสิไปได้เนาะ โควิดก็ระบาด
กินได้ไหมกินเลย
เราก็ไปหาสวรรค์ก็ได้ มียาสวรรค์เลย
น้องเพิ่นก็กินยามาจากสวรรค์พู้นแหละ
หมออัน หมออันนั้น
ยา ยาหยังพ้อยาระงับบ่
หมออันแม่ไปเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งไม่เห็น
แล้วยาปัว
เออ เพิ่นไปเอายาปัวมาแต่สวรรค์พู้นป่ะลุงเอ้ย ให้กินก็ยังคือเก่า
ไปมันคือโรคซับซ้อนมาต่างหากดอก
ยานอนนะ แม่ไปเบิ่งฮะ
ไปไป ไปไป
แล้วไป
กินยาประจำมัน
อืม
ไปก็ไป
ไปก็เอาหมอ
เป็นแต่พู้
ไปเบิ่งไฟบัดนี้
แต่อายุสิบปีพู้
เบิ่งในบอลแม่ไปเบิ่งแม่ไปเบิ่งในไฟ
จนมาฮอดปานนี้กินยาประจำเนาะ
อืมมากินในสองสามปีแล้วกินมานี่
เบิ่งในเท่ามัน ตามคนบอก
จำ
ไปเมื่อคนยังได้เล่นมาใส่
เอาเม
อืม
วังปีนี้บ่มีไปกับเขาอันสลา
เอาเอาแล้วดำหน้าบอก
เอาแล้วดำน้านี่ไปนี่ไป
แต่เราบ่ได้เบิ่ง
อืม
แล้วเราก็เท่าเลย บ้านนี้เราอะ ขับอีเบอร์มาเลยเพิ่นบ่ยังมาเทมมา
อืม
มันไปที่ก็บ่ที่
เอาเพิ่นบ่เที่ยงบ่
เมื่อคืนเนี่ยอ้าย อ้ายก็โทรมา มาหาเพิ่นป่ะลุงเอ้ย
ไปกลุ่มเด้อเบิ่งว่ามันสู่ตาย อืม
เป็นยังไง
บ่คือบ่คือ
อ้ายเพิ่นก็ทำงานทางฝั่งไทยพู้นแหละ
ว่ามันก็บ่คือกัน
วิดีโอคอลมาหาน้อง มาเห็นน้องในสภาพนี้โอ้ยเนาะ
บ่คือนะคำว่านะ
เฮ็ดงานก็บ่เป็นกวนเฮ็ดงานแหล้วเนาะ
คือคำว่ากับป้าผู้ไทยเนาะ
เป็นห่วง
ไปไปเซ็งป้า
บ้านบ้านยังก็ไม่ไปนะบ้านตันกุลบ่
ตัน
อืม
แม่ไปนะผู้เฒ่าผู้หนุ่ม
เฒ่าเติบอยู่ อืม
หากเขาเจ้าว่ามีซี่คนนะ
โดย
มีซี่มองเขา บอลไปเบิ่ง
อืม
หากไปปีได้มีแต่ไปบอลแม่เฒ่าเฒ่าๆนั่นนะ
เฒ่าเฒ่า
บ่ได้เฒ่าได้บ่ได้เฒ่าปานใดได้
อืมเฒ่าเนาะมันจะ
เฒ่าแล้วนั่นน่ะ
เฒ่าจนจะซ้ำยาเพชรพอ
มันนอกจากแต่ปี
อืม
กินเสีย
บ่
ก็ยังเฒ่าแล้ว
บ่ได้เฒ่า
เฒ่าอีหลีแหละอีนายขนาดไปเบิ่งทำเคยเราอยู่แคมทางนะ
เตะทางหน่อยได้ไหม
โดย
เนี่ยอันเดียวกันนั่นแหละ
แต่ทาง
สังเกตไปที่ตีนปะลุง
เออใช่ทาง
เพิ่นมีผัวอยู่
กระดิกกระดิกกระดิกอยู่
บ่ อยู่นำ
มีคนละคน
ใคร อยู่นำลูกใครลูกสาว
อืม
แหละเออนี่น่ะมีโพ บ่แม่นค่ะ
บ่มี
อันนั้นน่ะไม่เท่านั้นละเท่าแล้ว
เฒ่าเนาะคนขาวเนาะ
ทำ ยาเพชรคนน้อยๆห้าวๆ
เนาะ
อันนี้เพิ่นตะกี้เพิ่นมาห้องวิญญาณมาถามอาจารย์ เดี๋ยวนี้น่ะบ่ได้เว้า เหตุอัน
คนละคนสอง
เหตุอันพี่ถูกเพิ่นอัน พี่ถูกผัวเพิ่นลงลงเฮือนน่ะ
อืม
อันเลยยาเลย
เรื่องนั้น
มีแต่เพิ่นซื่อ
เพราะว่าวันนี้ก็สามารถพักผ่อนนะปะลุงบ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่า
อ่าคือ
เจ้ากลัวตก
นี้
เท่านั่น
เพื่อน
จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าเด้อปะลุงเด้
หมุนไปผูกผูกครับ ไปนั่งมองตกเลย
อ สบายด
คอยสินำมาแล้วมันเร็ว
ี